McIntosh Sonus Faber Audio Research แล้วก็ EMM Lab Ortofon Kubala Sosna แล้วก็
อ่า
Estelon ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เราถือ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่
ครับ
เชื่อใจ แล้วก็ยังให้ความมั่นใจในบริษัท เค เอส และก็แบรนด์ที่เราถืออยู่ สวัสดีครับ ก่อนเข้าชมเนื้อหาในคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ให้ช่องของเราด้วยครับ
คุณผู้ชมครับตลอดปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะครับผมก็มีโอกาสได้มาพูดคุยกับทางคุณณัฐพงษ์ คืมยราชนะครับผู้จัดการของ เค เอส Home Entertainment Plus นะฮะสำนักงานใหญ่นะครับสาขาสำนักงานใหญ่ก็ ทั้งสินค้าใหม่บ้างนะครับทั้งตัวผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจนะครับมาวันนี้นะครับผมก็เลยไหนๆก็ครบรอบปีที่ผ่านมานะนะก็เลยจะมา สอบถามหรือว่าพูดคุยนะครับเป็นการสนทนาเบาๆกับทางคุณณัฐพงศ์ว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย การตลาดของทาง เค เอส น่ะ ประสบความสำเร็จอย่างไรบ้างแล้วก็มีสินค้าตัวไหนนะที่ได้รับความนิยมนะรวมถึงความเคลื่อนไหวอื่นๆนะฮะในตลอดปี สองพันยี่สิบห้า เดี๋ยวเราพูดคุยกับทางคุณณัฐพงศ์กันครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อุ้มครับ
ครับผม
วันนี้สบายๆนะ
สบายๆอ่าฮะ
ครับ
ก็ปีที่แล้วเราก็ <coughs> ถ่ายคลิปหลายเรื่องเนาะ
เยอะมันเยอะเหมือนกัน
ทั้ง ทั้งสินค้าใหม่ทั้งเทคนิคการเล่นอะไรต่างๆนะครับ
<laughs> ช่าง ใช่ครับแม้กระทั่งพวกสินค้า demo sale
ใช่ใช่นะ
เราก็ได้ทำกัน พอสมควรแล้วก็ปีที่ผ่านมาก็ถือว่า
อือฮึ
สำหรับบริษัท เค เอส นะถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูง
ครับ อืม
นะครับ โดยเฉพาะลูกค้าที่อุดหนุนสินค้า
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น McIntosh เป็น Audio Research เป็น Sonus Faber
อืม ครับ อืม
เราต้องขอบคุณ
ครับ
กับลูกค้าที่ให้ความเชื่อมั่น และให้ความศรัทธา ในบริษัท เค เอส แล้วก็แบรนด์ที่เราถืออยู่ ผมต้องขอบคุณอีกครั้งอ่ะ
อืม
มัน อ่ามันเป็นสิ่งที่ผมอาจจะพูด อ่า เขินๆหน่อยแต่ขอบคุณนะครับว่า
ครับ อืม
ปี สองพันยี่สิบห้า ที่เราผ่านมาเนี่ยก็เพราะลูกค้า
อืม ครับ
ให้ความอุปการะ
ครับผม
นะครับ
นะโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองไล่ๆดูนะครับว่ามีตัวไหนที่ที่น่าสนใจบ้างแล้วก็ตัวไหนที่ถือว่า
ครับ
เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับได้รับความนิยมสูงเราเราจะแบ่งเป็นหมวดหมวดแล้วกัน
อ่าเป็นหมวดหมวดนะครับก็
อ่าเอาเอาตั้งแต่ต้นทาง
อ่า
ยันปลายทางแล้วกัน
ปลายทาง
นะครับผม
ผมเริ่มจากพระเอก
ครับผมพระเอก
ของบริษัท เค เอส แล้วกัน
อืมอืมครับ
ซึ่งเป็นแบรนด์คู่บุญ
ครับ
สี่สิบ ปีแล้วที่เรานำเข้าแล้วก็
ครับ อืม
เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก ปีแล้วของโลกซึ่งเป็นแบรนด์ชั้นนำก็คือ
อืม ครับ
McIntosh
แมงทอช
ตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงณปัจจุบันเนี่ย
ครับอืม อืม
สินค้าแบรนด์ McIntosh เนี่ยลูกค้าใหม่ๆ ที่เข้ามาซื้อสินค้าเรา
อืม
มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นเยอะมาก
เป็นลูกค้าใหม่ของ McIntosh เลยใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับใช่ครับแล้วฐานสินค้า McIntosh ที่ในตลาดเครื่องเสียง high-end เนี่ย
ครับ
กว้างออก
อืมใช่ใช่
นะครับซึ่งนับวันผมว่ายิ่งโต มีสินค้าหลาย ๆ ตัว
อืม
ซึ่งได้รับความนิยมมากในปัจจุบัน แต่ว่าผมจะมีพระเอกอยู่สอง
ครับ
สองอย่าง
อืมอืม
นะครับดิจิตอลกับอนาล็อก
ครับครับ
เดี๋ยวผมจะค่อย ๆ ไล่ไป McIntosh เนี่ยนะครับ เมื่อเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันก็จะมีตัว ซี ห้าสิบห้า ผมผมพูดถึง pre ก่อน
อืม
กับ C สองพันแปด
ครับ
ซึ่งออกมาคู่กัน ห้าสิบห้า นี่เป็น solid state
อืม
แล้วก็ C สองพันแปด เป็น tube ยอดฮิตมาก
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าจากลูกค้าที่เล่นแล้วก็เริ่มเล่นจาก integrate ไปสเตอริโอไป mono เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
แล้วบทสรุปสุดท้ายการขยับไปเล่นเป็น bi-amp เนี่ย
อืม
มันก็ถือว่าเป็นการสุดของการเล่นเครื่องเสียง
ครับ ครับ
คำว่าสุดคือสุดยอดของเสียงที่ที่ออกมานะ
อืม
ตัว ซี ห้าสิบห้า กับ สองพันแปด เนี่ยเขาได้สร้างปรากฏการณ์คือผลิตระบบ bi-amp
อืม
แท้ ๆ ออกมารองรับให้ลูกค้าได้เล่น แล้วก็มาเล่นกับตัว เอ็ม ซี สี่ห้าหนึ่ง เป็น Power Amp ที่มี Tube ก็ Solid State อยู่ในตัว pre ทั้งสองรุ่นนี้ก็จะรองรับซึ่งกันและกัน
อ่า
เป็นระบบ Bi-amp ที่สมบูรณ์แบบ ผมจะบอกว่าเป็น Product of the Year ก็ได้ซีห้าสิบห้า
อืม
สองพันแปด
อืม
นะครับ อีกตัวหนึ่งซึ่งสร้างปรากฏการณ์
ครับ
ไม่พอขาย ไม่พอขายคือการสั่งจองในในในไทยเราแล้วก็ที่เมืองนอกเขาผลิตไม่ทัน
ครับ ก็คือมันมีโควต้าอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมีโควต้าอยู่
แล้วก็พอมาบ้านเรามันก็หมดแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็ยังมีความต้องการเพิ่มอีก
เราสั่งไป ยี่สิบ ตัวอย่างเงี้ยเขาส่งมาแค่ห้าอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋อ
แล้วลูกค้าจองมันไม่ทัน
ครับครับอืม
ก็คือตัว Streaming ดี เอส สองร้อย อันนี้เป็นพระเอกจริงๆนะครับเมื่อปีที่ผ่านมาเราขายเยอะมาก
ครับ
เราสั่งไป
อืม
ห้าสิบ ตัว
อืม
เราเพิ่งได้ออเดอร์มาประมาณ ยี่สิบห้า ตัว
โอ้โห
เหลืออีกครึ่งหนึ่งก็ขอบคุณลูกค้าที่เชื่อมั่นในแบรนด์
อืมอืม
McIntosh
ครับ
นะครับ ดี เอส สองร้อย เป็นดิจิตอลเป็น stream และที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวอนาล็อก
อืม
ก็จะมี turn รุ่น เอ็ม ที ห้าซึ่งอันนี้ผมมาเปิดไฟโชว์ให้สวยๆ
อืม ครับ
McIntosh Turntable เขามี สาม รุ่นมี เอ็มทีสอง
ครับ
เอ็ม ที ห้า และก็ เอ็ม ที สิบ เอ็ม ที สอง มันเป็นชุดเริ่มต้นกับเล่นกับ Integrate Amp พอมา เอ็ม ที ห้า ก็ขึ้นมากลางๆมาเป็น
อืม
Pre Power หรือ Integrate รุ่นใหญ่หน่อย แล้วก็ เอ็ม ที สิบ เอ็ม ที สิบ นี่ก็จะเป็น Big System ซึ่งราคาก็จะไปไกล แต่ปรากฏว่าตัวกลางก็คือ เอ็ม ที ห้า เนี่ยเป็นรุ่น
อืม
Turntable ที่ได้รับความนิยม
ขายดี
ขายดีมาก
ครับ
ผมกล้าพูดเลยนะครับ
อืมอืม
เพราะถ้าลูกค้าที่เป็นแฟนๆ McIntosh ถ้าดูในคลิปนี้
ครับ
ผมเชื่อว่าคงยิ้มเพราะว่าเออผมใช้อยู่ที่บ้าน
อืม อืม
นะครับ
เอ่อแฟนแฟน McIntosh เนี่ย ทุกอย่างก็จะต้องเป็น McIntosh ใช่ไหม
ทุกอย่างครับ ใช่ครับ แค่ได้ดูหน้าจอไฟสีฟ้า
ก็มีความสุข
มีความสุขแล้ว หรือถ้า turntable ตัวนี้ถ้าเกิดไฟสีเขียวนี่ก็เคลิ้มแล้ว
อืม
อันนี้คือ McIntosh
ครับ McIntosh เออ
ตัวผมเองผมคลุกอยู่กับลูกค้าผมก็ไม่คิดว่าโอ้โหลูกค้าจะชื่นชอบขนาดนี้เพราะว่า
อืม อืมอืม
เราก็เคยไปจัดงาน เจ็ดสิบห้า ปีเคยไปโชว์ครั้งหนึ่ง
ครับฮะฮะ
นะครับ นั่นก็คือ Power Amp รุ่นเรือธงของ McIntosh เนี่ย
อืม
เดิมมันเป็นรุ่น เอ็ม ซี สอง เค ดับเบิลยู ซึ่งเมื่อ สิบเจ็ดสิบแปด ปีที่แล้วเขาสร้างปรากฏการณ์คือดังไปทั่วโลกอะ
ครับ
แล้วก็ที่เว้นช่วงมา สิบเจ็ดสิบแปด ปีมาออกรุ่น
อืม
เอ็ม ซี สองจุดหนึ่ง เค คือเปลี่ยนจาก capacitor สองตัวมาเป็น สี่ ตัวเนี่ยมันเพิ่มพละกำลังมหาศาล กลายเป็นว่าปีที่แล้วโอ้โหเมืองนอกอ่ะ
อืม
ให้คำชมมาเลยว่า
เหรอฮะ
อันนี้คือเป็น Big System
ครับอืม
ปีที่แล้วเราปล่อยออกไปเนี่ย
หลายชุดเหมือนกันนะครับผมอืม
ใช่ครับใช่ครับ ต้องขอบคุณลูกค้านะ
ครับ
ขอบคุณลูกค้าที่ที่ให้ความเชื่อมั่นในบริษัทแล้วก็แบรนด์ของ McIntosh
ครับผม
ที่ได้เอานำไปใช้ที่บ้าน
อืมอย่าง McIntosh นี่ก็เรียกว่า happy
happy ครับ
นะครับโหมี ทั้งสินค้าใหม่นะครับแล้วก็ในเรื่องของการที่มีลูกค้าหน้าใหม่ๆ
ใช่ครับ
เข้ามาเป็นแฟนคลับของ McIntosh
ใช่ครับทำให้ฐานฐานลูกค้าที่ชื่นชอบ McIntosh เนี่ย
อืม ขยายขึ้น
ขยายขึ้นมากขึ้น
ครับผมอืม
นะครับ
นอกจาก McIntosh แล้วทีนี้มาแบรนด์อื่นละ
อ่ะ McIntosh เมื่อปีที่แล้วก็อ่ะโอเค รุ่นเรือธง เอ็ม ซี สองจุดหนึ่ง เคดับเบิลยู
ครับ
Pre ซี ห้าห้าซี
อืม
สองพันแปด Stream ดี เอส สองร้อย Turntable เอ็ม ที ห้า
ก็คือครบหมด
ครบหมด
ใช่ฮะ
นะครับ ผมไปต่อที่ Sonus Faber
อืม
ซึ่งก็ สี่สิบ ปีแล้วเหมือนกันเป็นคู่บุญของ
ครับ
เค เอส
อืม
นะครับ ปีที่แล้วก็ Sonetto
อืม
จี ทู เขาใช้เทคโนโลยีของ Suprema ซึ่งเป็นตัวท็อปสุด ซึ่งราคาก็มหาศาลกัน
อืม
ได้เอาเทคโนโลยีตรงนั้นมาใส่ใน Sonetto
อืม
จี ทู
ครับครับ
นะครับซึ่งก็จะมี Sonetto หนึ่ง จี ทู Sonetto ทู จี ทู Sonetto ทรี
อืม
จี ทู
อืม
แล้วก็ ห้า นะครับ จี ทู แล้วก็มี แปด จี ทู ซึ่งก็ได้รับความนิยม ทำให้สินค้าแบรนด์ McIntosh ที่จัดคู่กันเนี่ย
อืม
พลอยที่จะ
ไปด้วย
เป็นลูกโซ่ตามไปกันด้วยนั่นคือ
อ่า
Sonus Faber
ครับ
แล้วยังมีไอ้ลำโพง bookshelf ซึ่ง ถ้า ดูหลาย ๆ คลิปหรือย้อนคุยกับพี่กุ้มนี่ก็คือเมื่อ
อืม ครับ
สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ย Sonus ก็คือสร้าง ลำโพง bookshelf ตัวเล็ก ๆ นะครับ Concertino
อืม คอนเซอร์โน
ซึ่งโด่งดังมาก เขาได้กลับมาผลิตใหม่ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็น จี สี่เป็นเวอร์ชันสี่ละ
อืม ก็เป็น Heritage
อ่าเป็น Heritage แล้วครับเป็นของสะสม
ครับอืม ครับ
อ่า Concertino จี สี่
อืม
เมื่อปีที่ผ่านมาก็ จิ๋วแต่แจ๋ว
ละฮะ
เล็กแต่เจ๋ง อันนี้ก็ Sonus Faber
ครับ
ส่วนรุ่นใหญ่ๆ
อืม
อันนี้ก็เป็น ไอ ดี เอ ทู ก็อย่างที่บอกพอ McIntosh System แอมใหญ่ออกไป
ลำโพงก็ต้อง
ลำโพงก็ตาม ผมเชื่อว่าถ้าลูกค้าที่ได้ดูเห็นคลิปนี้แล้วผู้ใช้อยู่เนี่ย
อืม
ผมว่ายิ้มแน่นอน
อืม
เพราะนี่มันเป็นข้อมูลจริงที่ที่เราสื่อสารกับลูกค้าว่าบริษัทเราได้ขายสินค้าออกไปให้กับลูกค้าจริง
ครับ
ๆ ต่อมา ก็เป็น Audio Research
Audio Research อ่า
ซึ่งเคยไปออกงานกับพี่อุ้ม
ครับ
หนึ่งหกศูนย์ เอ็ม แต่เป็น Mark ทู แล้วนะครับปัจจุบัน
อืมอืมครับ
แล้วก็ สามสามศูนย์ เอ็ม ถ้าผมจะเปรียบเทียบ Audio Research ณ ปัจจุบันมันก็เป็น super high-end เป็นเหมือนกับรถก็เป็นซูเปอร์คาร์ไปแล้ว
ครับ
จะขึ้นไปอีกระดับจะบอกว่า Audio Research ที่เป็นยักษ์ที่หลับอยู่หลาย ๆ ปีที่ผ่านมา ตอนนี้เขาได้ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับ
กลับมาแบบหน้าตาแบบสวยสดงดงามพรีเมียมหรูหราอะไรใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ แล้วก็ Product ใหม่ก็สินค้าตัวใหม่ ๆ ที่รุ่นเล็ก
ครับ
ๆ กลาง ๆ เนี่ยเขาก็กำลังจะตามออกมานะครับ
อืม
อันนี้คือ Audio Research
ครับ
นะครับ ก็ McIntosh ไปแล้ว
อืม
Sonus ไปแล้ว Audio Research ไปแล้ว
ครับ
แล้วก็แบรนด์ใหม่ อันนี้เป็น speaker
อืม
ผมก็เป็น speaker super high-end เหมือนกัน
ครับ
ซึ่งเราเพิ่งจะนำเข้ามาทำตลาด พี่อุ้มจำได้ไหม ว่าเราเคยทำคลิปกลุ่มแล้วพี่อุ้มฟันธงว่าในประเทศไทยได้เกิดแน่นอนครับ
Estelon
เกิดแล้วเป็นที่ชื่นชอบ แล้วก็เป็นที่พูดถึงกันเยอะมากขึ้นแล้ว เป็นลำโพง super high-end ขนาดแท้
ครับ
ทีนี้ก็มาถึง EMM Lab
ครับ
นะครับ ซึ่งก็เป็นพ่อมด
อืม
ของดิจิตอล
ครับ
เป็นเจ้าพ่อดิจิตอลนะครับ
อ่า
ก็จะมี ดี เอ สอง ไอ
แล้ว
นะครับ แล้วก็จะมี เอ็ม เอ สาม ไอ
เมสไอ
ก่อนหน้านี้ก็จะมีคลิปเราทำกันก็คือมีออก
ครับ
Transport ที่จะมาเล่นคู่กับ ดี เอ สอง ไอ ก็คือที
อืม
เอ็กซ์ ไอ
จี ไอ
อันนี้คือ EMM Lab แฟนๆที่ยังเล่น ซี ดี อยู่ ยังเล่นแผ่น ซี ดี อยู่ ผมเชื่อว่าปีนี้
จะต้อง
ได้มาสัมผัสต้องต้องประทับใจในอี
ประทับใจใช่ไหม กับ ที เอ็กซ์ไอ
เอ็ม เอ็ม
กันใช่ครับอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ ทีนี้มาอีก สอง อย่างซึ่งมันขาดไม่ได้นะ
อ่า
ก็คือหัวเข็ม Ortofon นะครับ Ortofon นี่จริงๆแล้วถ้าในโลกนี้นะ ผมว่าก็น่าจะมาร้อยกว่าปีแล้วล่ะ
<laughs> ใช่ใช่ครับ
ที่ที่เขาอยู่ยงคงพันมา
คือเอาง่ายๆว่าทำหัวเข็มมาอย่างเดียวอ่ะ
ทำหัวเข็ม accessory หัวเข็มอย่างเดียว
เออ
ตอนหลังก็มีผลิต arm มี accessory ต่างๆ เยอะมาก
แต่พูดถึงว่าถ้าในแง่ของหัวเข็มเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่า Ortofon นี่ประสบการณ์เยอะสูงมาก
ถ้าจะพูดถึงตำนานของ
<laughs> ครับ
Ortofon นะ ก็คือซีรีส์ที่เป็น
เออ
เอ็ม เอ็ม เนี่ยครับ
ค่ะ
ทู เอ็ม
ทู เอ็ม อ่า
อ่า ซีรีส์ ทู เอ็ม turn หลาย ๆ ยี่ห้อนะ เราไม่พูดถึงว่ายี่ห้ออะไร
อ่าก็เอาไปเป็นหัวเข็มติด
ใช่ครับ
ติด turn ใช่ไหมครับ
อ่าเขาเรียกว่าเอาไปทำตลาด
ใช่ใช่ติด
ติด turn คู่กัน
turn เออใช่ครับ
อันนั้นคือ ทู เอ็ม
ครับ
ซึ่งก็จะมี ทู เอ็ม Red ทู เอ็ม Blue
อืม
ทู เอ็ม Bronze
ครับ
นะครับ เป็น เอ็ม เอ็ม
อืม
แต่เมื่อปีที่แล้วออกมาเพื่อที่จะมาสร้างตำนานอีก ก็คือเป็นซีรีส์
อืมอืม
X จะมีรุ่น เอ็กซ์ สิบ
อืม
ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ซึ่งราคาไม่ได้สูงมากเลย
ใช่ใช่
ถ้านักเล่นหัวเข็มอยู่เขาจะรู้
ครับ
ว่าของดีแต่ราคาไม่แพง
อืม
นะครับ อันนี้คือ
ตัวฟอน
Ortofon แต่มันมีเด็ดอยู่อย่างหนึ่ง
อืมอืม
ซึ่งอันนี้เขาเรียกว่ามาแบบเงียบๆ
อ่า
ยังไม่ได้โฆษณานะพี่อุ้มแต่ในอนาคตเดี๋ยวคิดว่าคงได้ทำคลิปก็คือสายสัญญาณ
อืม <laughs> ใช่ใช่เราไม่ค่อยได้พูดถึงสายสัญญาณ
ไม่ได้ค่อยได้พูดถึงแล้วบริษัท
ครับ
เค เอส เราไม่ค่อยได้กล่าวถึงหรือโปรโมทในเรื่องของ
อืม
Accessory
ครับ
พวกสายสัญญาณสาย
ลำโพงอะไรพวกนี้ใช่ไหมอืม
ลำโพง มากเท่าที่ควร แต่
ก็
ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ย
ได้ประสบความสำเร็จขายได้เรื่อย
ใช่ครับ โดยที่เราไม่ต้องโฆษณาเลย
ๆครับอืม
ก็ต้องขอบคุณลูกค้าที่เอาไปทดสอบ
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่ามันเข้ากับ system แล้วเขาฟังออก
ครับ
ว่ามันดีจริง
อืมอืม
นั่นคือสาย Kubala Sosna ได้ออกรุ่นใหม่
ครับ
ชื่อรุ่นว่า Ovation ก็จะมีทั้งสายไฟ เอ ซี แบบ ยี่สิบ แอมป์ที่ใช้กับ Research
พวกนี้เป็นระดับ high-end เลยใช่ไหม
ระดับ High End ครับ
ครับ
แล้วก็ สิบห้า แอมป์สำหรับทั่วไป
อ่าฮะโอเค
นะครับ แล้วก็มีสายสัญญาณ balance สาย speaker
ครับ
ซึ่งออกมาแล้ว ตอนนี้ผมก็ได้ต่อเล่นอยู่กับ System เอ่อ Estelon กับ Research อยู่
ครับอืมอืม
นะครับ และนี่คือภาพรวมของเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
นะครับ McIntosh Sonus Faber Audio Research
อืม
นะครับ แล้วก็ EMM Lab Ortofon Kubala Sosna แล้วก็
อ่า
Estelon ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เราถือ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เชื่อใจ
ครับ
แล้วก็ยังให้ความมั่นใจในบริษัทเคสและก็แบรนด์ที่เราถืออยู่ มันมีอีกอีกตัวหนึ่ง
อืมอืมอืม
พี่อุ้มซึ่งอันนี้ผมกะไว้ตอนท้ายที่จะ
ครับ ครับครับ
บอกกับพี่อุ้ม แล้วก็เดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวเราจะทำคลิปเดี๋ยวต้องเชิญพี่อุ้มมาคุยอีกรอบหนึ่งมันเป็นเครื่องเล่นกองไฟซึ่งมาแบบเงียบๆ
ครับ อืมอืมอืม เครื่องกรองไฟ
ใช่ครับมาแบบเงียบๆ
เออ อ๋อเหรอครับ
แต่ขายไปแบบ
เอ๊ะแล้วปกติเครื่องกรองไฟเนี่ย McIntosh ทำปะที่ผ่านๆมา
มีทำอยู่แต่ว่าเหมือนกับทางเราเนี่ยไม่ค่อยได้เน้น
อืม อืมครับ
เรื่องพวกนี้เท่าไหร่
อืมอืม
นะครับ เราจะมีแค่ Richard Gray
อ่าริชาร์ดเกรย์ใช่
ที่ที่เราเราขายอยู่
ครับอืม
เราเอาเข้ามาโดยที่ว่าจะเอามาทดลองดูว่ามันมันจะ work แค่ไหน
อืมอืมอืม
ปรากฏว่าทางฝ่ายเทคนิคเราได้ทดสอบแล้ว
อืม อืมอืม
ผ่านในเรื่องของระบบการทำงานเนี่ย ถ้าลูกค้าที่ใช้ McIntosh อยู่
อืม
มันจะเป็นอะไรที่ง่าย ก็คือทำเป็น trigger เปิดปิดพร้อมกันได้
อืม อ
เปิดืทีละตัวได้
ม
อันนี้คือความสะดวกในการใช้งาน
อืมอืม
แต่หลักๆเลย
อืม
เสียงมันดีขึ้นฟังออกเลย
ก็คือแบบจัดกำจัดสัญญาณรบกวนแบบ
โอ้โหพี่อุ้ม
ได้ผลชัดเจนฮะ
เราสั่งเข้ามาเงียบๆแต่เราขายกันแบบใหญ่โต
อืม รุ่นอะไรนะครับ
McIntosh เอ็ม พี ซี หนึ่งพันห้าร้อย
เอ็ม พี ซี พันห้าอืม
นะครับฝากไว้นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องนี้
ครับ อืมอืมน่าน่าสนใจน่าสนใจเพราะว่าคือก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้า
นะครับ
McIntosh เนี่ย
ครับ
ลงมาทำอุปกรณ์ประเภทประเภทเนี้ยเขาจะใส่เทคโนโลยีอะไรเข้าไปใช่ไหม
คือถ้าคนไม่รู้มองวิวเผินเนี่ยคิดว่าเป็น power amp ตัวหนึ่งเพราะว่ามีจะมีช่องจอมิเตอร์เขียน
อ๋อเหรออ๋อ
วี ยู จอสีฟ้า
เออเออ
นะครับ
ก็คุณผู้ชมครับเนี่ยครับนี่ก็คือภาพรวมของปีที่แล้วนะก็ถือว่าเอ่อเป็นที่น่ายินดีกับบริษัท
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เค เอส Sun เลยนะครับที่แต่ละแบรนด์เนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็คลิปที่เราทำแต่ละรุ่นนะนะก็
ครับ
สินค้าเหล่านั้นนะก็ขายดิบขายดี
ถูกถูกครับพี่อ้น
นะครับเป็นเป็นที่ยอมรับนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือฐานกลุ่มลูกค้าของอย่างที่คุณณัฐพงศ์บอกว่าของ
ใช่ครับใช่ครับ
McIntosh ก็ขยายกว้างขึ้น
ครับใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ถ้าเราสังเกตดูว่าแต่ละ แบรนด์อ่ะก็จะมี จุดเด่นนะฮะก็จะมีตัวตัวขายอ่ะของของ
อ่ามีจุดขายของเขา
มีจุดขายของแต่ละรุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความหลากหลายแล้วก็น่าสนใจ
นะครับ อันนี้ใช่ครับพี่อุ้ม
นะครับครับผม
นะครับ
ก็ตอนนี้เท่ากับว่าถ้าใครสนใจนะครับเนี่ย แบรนด์ต่างๆที่เราพูดคุยมาทั้งหมดอ่ะก็ย้ำอีกครั้งว่าเราก็ไปทดลองฟังได้ที่
ครับ ก็โชว์รูมก็จะมีอยู่สามแห่งณปัจจุบันที่เราเปิดให้บริการกับลูกค้าอยู่ก็
ครับ
ที่สำนักงานใหญ่ถนนรัชดาภิเษก
สำนักงานใหญ่เค เอส ครับผม
นะครับ ก็ถ้าขับรถไปก็จะมีที่จอดรถ
ครับ
หรือถ้าสะดวกนั่งรถไฟใต้ดินไปก็ พอขึ้นสถานี เอ็ม อาร์ ที ประตูสี่ปุ๊บก็จะเจอโชว์รูม
อืม
แล้วก็ที่
ครับผม
Fortune ชั้นสามชื่อร้านว่า
Fortune
Blue Meter
Blue Meter ครับ
นะครับแล้วก็ ที่โชว์รูมสาขาซี
ซี ดีซีครับ
ดี ซี แห่งนี้
อือฮึ
นะครับอันนี้ก็อยู่เลียบด่วนถนน
ครับ
เลียบด่วนรามอินทราเอกมัยรามอินทรา
อืม ก็คือสะดวกไป
ครับ
สาขาไหนก็
ใช่ครับแล้วก็หน้าเพจ
ได้ทั้งนั้น
Facebook
อืม
แล้วก็มี ไลน์ Official ซึ่งอันนี้คือช่องทางการติดต่อ
ครับอืม
การสอบถามสินค้าแล้วก็นัดหมายที่จะมาทดสอบมาฟัง
ครับ อืม
สินค้านะครับ
อ่าคุณผู้ชมครับนะฮะก็เริ่มเข้าปีใหม่มาแล้วนะครับ
ครับ
ก็ตอนเนี้ยเราก็จะ รู้ว่าทาง เค เอส นะก็จะมีตัว Product ใหม่เอาใหม่สุดๆมาก็คือ อี เอ็ม เอ็ม Labs นะครับ
ครับ
ที เอ็กซ์ ไอ นะครับที่เป็น
ครับ
ซี ดี Transport ระดับ
ครับ
Super High End เลยนะที่เราจะเพิ่งทำคลิปไปแล้วก็
ครับ
เดี๋ยวอีกไม่นานก็คงออนนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ตัว McIntosh เอ็ม พี ซี หนึ่งพันห้าร้อย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับเป็นเครื่องกรองไฟ
ใช่ครับ
นะครับ
ก็ ผมสรุปอย่างนี้นะครับพี่อุ้มว่า
อืม
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
อืม
บริษัทเคสยังเรายังเดินหน้า
ครับ
แล้วก็พัฒนา บุคลากร
อืม
พัฒนาเรื่องของ service การบริการ
ครับ
เรื่องการดูแลสินค้าและก็ การหาสินค้าที่ดีๆของแต่ละแบรนด์กับแต่ละรุ่นเนี่ยเข้ามานำเสนอให้กับลูกค้า
อืม
ขอให้ลูกค้าเนี่ย เชื่อมั่นในบริษัท
ครับ
ในสินค้าที่เรานำเข้ามาขายว่า
อืม
เราไม่มีวันทิ้งลูกค้าแน่นอน
ครับผม
นะครับอันนี้คือคำยืนยัน
นะฮะ ได้เพราะว่าเราอยู่มา
สี่สิบ ปีแล้ว
สี่สิบปีแล้วนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็จะอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ถูกครับผม
<laughs> นะครับผมโอเควันนี้ขอบคุณคุณณัฐพงศ์มากครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณพี่อุ้มครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ